หลายคนก็สงสัยนะครับว่า เอ้ย แล้วตกลงการเรียนปริญญาเอกเนี่ย มันยากหรือมันอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหน มันยากนะครับ ผมเล่าขั้นตอนให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะ ส่วนที่อยู่ที่เมืองไทยกับต่างประเทศเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายกันนะครับ ไม่ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ เบื้องต้นเลยเนี่ย คุณจะต้องผ่านเกณฑ์ในการจะเรียนปริญญาเอก ก็คือคุณต้องไปจบปริญญาโทก่อน โดยหลักสูตรแล้วนะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะมีการสอบด้วยเออส่วนใหญ่ก็จะสอบนะครับ ตามมาตรฐานในแต่ละมหาวิทยาลัย อย่างมหาวิทยาลัยบางที่ก็เอาคะแนนสอบภาษาอังกฤษครับ อย่างบางที่เนี่ยเขาก็จะมีการสอบวัดระดับนะครับ อย่างเช่น จุฬาหรือธรรมศาสตร์ อ่ะ คุณก็จะต้องไปสอบตรงนั้นให้ผ่านก่อนนะครับก็ในนั้นก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็คณิตศาสตร์เป็นเอ่อเรื่องของ stat เบื้องต้น เมื่อผ่านเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นคุณก็ต้องไปเรียน course outline ครับ course outline ก็คือเรียนรายวิชานั่นแหละที่มันมีความสำคัญจำเป็นต่อการเรียนในระดับปริญญาเอกเนี่ย ก็แล้วแต่ครับว่ากี่หน่วยกิตที่เขาบังคับเนาะ แต่มันจะต้องมี มีทุกที่มันต้องมีการเรียน course outline เนาะ ต่อให้คุณจะเรียนระบบออนลงออนไลน์อะไรยังไง คุณต้องผ่าน course outline ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาเรียนอีกประมาณปี สอง ปีนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มทำงานวิจัย งานวิจัยเนี่ยกว่าจะได้ก็คือ หนึ่ง คุณต้องไปสอบหัวข้อก่อน สอบหัวข้อว่าคุณจะทำเรื่องอะไรและเรื่องนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งใหม่ เป็นได้นวัตกรรมใหม่ เป็นเรื่องใหม่บนโลกใบนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับปริญญาโทเนาะ ปริญญาโทเนี่ยเราได้ผลงานวิจัย มันอาจจะเป็นการรีวิว literature หรือเป็นโมเดลปกติ เป็นงานวิจัยแบบ T-test F-test หรือเป็น Advanced Stat ในบางหลักสูตร แต่ของระดับปริญญาเอกเนี่ย ไม่ว่าการวิจัยเชิงคุณมาคุณภาพ เชิงปริมาณ หรือแบบ Mixed Methodology Research ที่ใช้ทั้งคุณภาพและปริมาณเนี่ย ก็จะไม่ไม่ไม่เหมือนกันละ กับในระดับปริญญาโทเนาะ มันก็จะมีความเข้มข้นของงานวิจัยเพิ่มเติมมากขึ้น เมื่อสอบหัวข้อวิจัยเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ต้องมา defend สามบท เมื่อ defend สามบทผ่านไปแล้วเนี่ย ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์หรือเป็น พี เอช ดี candidate นะครับ จากนั้นก็จะต้องไปทำให้จบ ต้องมีสอบปิดเล่มอีก อะไรอีก เออ ต้องมีสอบ คิว อี อีก วัดคุณภาพระดับการศึกษาต่างๆ มันเยอะมาก อันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดในงานวิจัยนะ งานรายละเอียดในงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นการทำ ไอ โอ ซี นะครับ การทำเอ่อเก็บข้อมูล สุ่มตัวอย่าง วิเคราะห์ผล เนี่ย และในระดับปริญญาเอกเนี่ย ข้อสำคัญก็คือคุณจะต้องนำงานวิจัยของคุณไปเผยแพร่ในระดับนานาชาติหรือระดับประเทศแล้วแต่คณะ อย่างคณะที่ผมเรียนเนี่ยบังคับเลยว่าจะต้องไปตีพิมพ์นะครับ หรือเผยแพร่งานวิจัยในระดับ international หรือ ฐานที่อยู่ใน Scopus นั่นแหละ เหมือนที่คุณหมอเขาบอกไง อืม ก็ search ไปก็จะเจอ อ่า ว่า เอ่อ จะอยู่ฐานไหน ฐานไหน ก็คือ Scopus เขาก็จะแบ่งนะ เป็น Scopus Quartile หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ขั้นตอนมันเยอะมาก แล้วพอเวลาคนที่เรียนจบออกมา จะจะรู้สึกว่า เฮ้ย จ่ายเงินแบบนี้ก็ได้หรอ มันแฟร์หรอ แล้วเอาไปใช้เพื่อ ไปเป็นตัวแทนของ ของพี่น้องประชาชน หรือไปใช้เป็นได้ตำแหน่งแล้วมากินเงินเดือนภาษีประชาชนอีกอะ แต่ใช้แบบนี้เนี่ยนะ เออ มันก็เกิดความ question ไง คนที่เขาเรียนกันมาด้วยความยากลำบาก เขาก็จะรู้สึกแบบ แบบที่ไปเรียนกันมา เสียเงิน เสียทอง เสียเวลา อะไรอย่างเงี้ย ยังไง คือก็ต้องบอกว่าการเรียนเนี่ย โดยเฉพาะระดับปริญญาเอกนะครับ ใช้เงินเยอะมากนะ คือใช้เงินเยอะ ใช้เวลาเยอะ ใช้ความตั้งใจ ใช้ความทุ่มเทมากนะ คือถามว่าการที่คุณไปตีพิมพ์อ่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆนานา โอ้ การเรียนมันคือการลงทุน แล้วมันก็ค่าเทอมอีกอะไรอีกหลายอย่างอ่ะเธอ แล้วก็มาแฮ็กระบบกันอย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่แฟร์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกพูดในวงกว้างเนาะว่าไอการกระทำในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ครับ นี่ยังไม่นับนะประเด็นในเรื่องของตำแหน่งทางวิชาการอีก การที่จะได้ตำแหน่งวิชาการในประเทศไทยอ่ะ มันก็มีขั้นตอนมีกฎเกณฑ์มากมายอีกเช่นเดียวกันครับ อย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์อ่ะ คุณจะต้องไปเป็นมหาวิทยาลัย เอ้ย จะต้องเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก่อนหนึ่งปีนะ ถ้าคุณจบระดับปริญญาเอก ถ้าคุณจบในระดับปริญญาโท เขาก็จะมีช่วงเวลาระบุไว้ว่าคุณจะต้องสอนกี่ปีกี่ปี คุณถึงจะขอตำแหน่งทางวิชาการ คุณจะต้องมีงานวิจัยหรือทำตำราตีพิมพ์ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีขั้นตอนมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ มัน มันยากครับกว่าที่จะได้ตำแหน่งวิชาการ และมันก็ยากครับกว่าที่จะได้ เอ่อ การเป็น พี เอช ดี ที่มันแบบตามกระบวนการอ่ะ อืม